แต่งสวยจัดเต็มกับคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic คันนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแบบ AMG Dynamic เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าแบบ AMG นะครับ แล้วก็นี่ลิ้นด้านล่างนะครับ จะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับ นี่สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย กระจังหน้าเปลี่ยนมาเป็นแบบสปอร์ตมีโลโก้ AMG ให้เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งสีแบบ High Gloss Black ดุดัน ตัดกับตัวสีขาว Polar White ของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับ เดิมล้อเนี่ยจะเป็น สิบเก้า นิ้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Double Spoke นะครับ Bicolor นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลายเดียวกับตัว อี ห้าสิบสาม หรือว่า ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ด้วยเช่นเดียวกัน Diffuser ด้านท้ายนะครับ จะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับ นี่แล้วเบาะเป็นตัวแบบ two tone นะครับ Black and Red Color นะครับอ่าเป็นหนัง Black Artico นะครับ กล้องรอบคันนะครับ เครื่องเสียง Burmester นะครับ ไฟ Ambient Light ปรับได้ หกสิบสี่ สีนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้นะครับ ช่วง Benz NK Mega Sale ลดไปเลยครับ สองแสน บาท เหลือเพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สนใจรถคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ